สวัสดีครับพบกับผมโทนี่เวกานะครับหน้าขณะนี้นะครับผมก็มาที่นะครับตลาดนะครับก็เหมือนตลาดผักบ้านเรานะครับคล้ๆตลาดอตกนะครับซึ่งชาวบาเรนเนี่ยนะครับมาซื้อผักทเนี่ยเยอะมากนะครับแล้วก็ได้มีโอกาสมาเจออักพวงนะครับที่เป็นดารานะครับเป็นคอมเมดี้ดารานะครับก็เชิญเข้าไปนะครับเป็นโลกกิจกรรมที่ไทยมาคนจะได้มาเยอะๆนะครับ สวัสครีบมาเลย้วไอาไกไปเยว่่ลาทีเมผมซื้อของมายอยๆเลยนะครับที่เป็นของที่ทำโดยคนบาเรนนะฮะน่าสนใจมากนะครับควาพบกันนะครับที่ไทยมานะครับ